ขนาดจ๊ะอาร์สยาม ดารานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ยังยอมรับผิดเองที่โลภเลยโดนโกงไป ยี่สิบ ล้านกับ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ปัจจุบันยังไม่ได้คืนเลยสักบาท โดยออกมาเปิดเผยในรายการแฉของมดดำคชาภาตันเจริญ โดยมีแฟนคลับโทรถามและไลน์ไปหา เพื่อให้กำลังใจจ๊ะอาร์สยามเป็นจำนวนมาก โดยจ๊ะอาร์สยามได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ขอบคุณทุกกำลังใจ โดยที่ผ่านมาถือว่าเสียค่าโง่จากความโลภเอง ตอนนี้อีกฝ่ายกำลังได้รับผลกรรม กรรมใครกรรมมัน สุดท้ายอย่างน้อยๆเราก็ได้รับบทเรียนในความโลภของเราเอง ใครที่โดนโกงไปขอให้อย่าท้อนะครับ ชีวิตยังไม่สิ้น ยังมีความหวังเสมอนะครับ สู้ๆ
ฝากรบกวนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ